อีฟระวังนะ
อ่อนๆแบบนี้เลย
ตามมา
ฝั่งนี้ใช่ไหม
จ้ะเล็กอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ลุ้นลุ้นลุ้น ทุกคนวันนี้เราจะมากินเมนูกับน้ำพริกมาเลเซีย แล้วมันก็ต้องกินกับยอดมะละกอนะคะ
ใช่
ทุกคนดูต้นมันสูงมาก เพื่อคลิปนี้วันนี้เราจะมา
อืม
ลงทุนตัดต้นมะละกอทิ้งเลย <laughs> เอาเล็กตัดเองไหมตัดเลยตัดเลย ชั่ว
มันจะล้มมาทางไหนวะเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีผู้ชายลงมาทางนี้สิ โอ้
ฉันต้องวิ่งไหม
เล็ก ลูกไม่กระเด็นหล่นใส่อ่ะ โอ้โห เพื่อเมนูนี้คือต้องตัดต้นเลย เฮ้ยคุมไม่อยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยหลังคาหลังคา
ใกล้ยัง
มันไปฝั่งนู้นนั่นไปฝั่งนู้น
เอ๊ะ เอามีดออกก่อน เอามีดออกก่อน เอฟมึงระวังเด้อเอฟระวังนะ เพื่อเมนูนี้เราถึงต้องตัดต้นมะละกอเลยนะคะเดี๋ยวมันจะมีดราม่าแน่นอน ที่ตัดเพราะว่าอะไรนะพี่เล็ก
มันสุดยอดแล้วอืม
ต้นมันแก่แล้วเออทุกคนฟังคลิปไม่จบเด้อก่อนด่าน่ะ
ลูกมันร่วงหมดแล้ว
ดูนี่ที่ทุกคนเราจะมากินดอกมันด้วย นี่แหละที่เด็ดนี่เคยกินปะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซบค่ะ มาค่ะทุกคนหลังจากที่เหมยนะคะ ตัดต้นมะละกอนะคะ ทุกคนนี่แหละคือยอดอ่อนนะคะ แล้วก็มีดอกนะคะ อันนี้คือดอกตัวเมียเนาะดอกจะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำพริกวันนี้นะคะเขาเรียกว่าน้ำพริกซัมบันนะคะนี่ค่ะ ที่กินกับ ใบมะละกอเลยนี่ค่ะ ทุกคนเป็นกระปุกแก้วแบบนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากกินเนาะในช่องอร่อยว้าวของพี่จุ๊บแจงนะคะ เดี๋ยวเหมยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เราก็จะราดน้ำพริกซัมบันของเรานะคะซัมบันหรือซัมบาซัมบา เออนะ สำเนียงอาจจะแบบ สำเนียงอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เมย์ก็จะราดไปแบบนี้เลยค่ะ ประกอบเนาะมา เห็นพี่เขากินอร่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็เหมยก็กินประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้ลอง น้ำพริกของพี่จุ๊บแจงสูตรที่แบบพี่จุ๊บแจงเขากินเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ใบมะละกอแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง ใส่กับน้ำพริกซัมบาของเรา ขออนุญาตใช้มือนะคะเหมยก็ล้างแล้วเรียบร้อยด้วยค่ะพี่น้อง มา อร่อยมาก น้ำพริกของเขาจะมีความ หอมมะเขือเทศนะคะทุกคนหอมมากนะคะแล้วก็รสชาติก็ถือว่าเผ็ดจัดจ้านเลยนะ อร่อย กินกับลูกมะละกอ คือมะละกอต้นนี้คือมัน เวลามันเขาเรียกอะไรนะ ออกลูกออกผลเอ้ยไม่ใช่ เวลามันมีลูกมะละกอเนาะ มันจะไม่โตนะทุกคนคือมันก็จะร่วงนะคะ ก็เลยต้องตัด อร่อย มีช่องหนึ่งแบบคอมเมนต์มาว่า กินไปเด้ออันใบมะละกอน่ะ เพื่อยอดวิวทำได้ทุกอย่าง ทุกคนเข้าใจค่ะว่าแบบความชอบของเรามันไม่เหมือนกันไหมแล้วก็เปิดโลกนะคะวัฒนธรรมการกินแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ละประเทศเนาะ อันนี้คือมาเลเซียเขากิน ยอดมะละกอนะคะทุกคน ขมค่ะ บางคนเขากินขมอยู่แล้วเนาะก็เลยแบบไม่มีปัญหา มะระก็ยังกินเลยสะเดาก็ยังกินเลย น่าจะ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เหมือนบางคนที่แบบกินขมได้อยู่แล้วจ้ะ ถ้าเป็นผักนะ ลูกมะละกอ ขมเหมือนกันค่ะพี่น้อง ขมทุกอย่าง แต่ว่าพอกินกับน้ำพริกมันอร่อยอ่ะ ลองดูนะทุกคน น้ำพริกอร่อยมากทุกคน ไม่ต้องทำเองแล้วอ่ะ ข้าวอยู่ด้านหลัง มันสูงเพราะมันมีอันเนี้ย ถ่ายคลิปอยู่ครับ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ไม่ทิ้งเนาะจะลองกินตรงนี้ดู อร่อยอ่ะ แล้วก็มีคนดราม่าอีกเนาะ อีกอย่างก็อร่อยเบิร์ดเนาะ อย่างก็เซฟเบิร์ด ความหิวหรือเปล่า นี่ค่ะพี่น้อง ยอดอ่อนๆแบบนี้เลย ปลาจะกรอบๆเค็มๆ มันทับอยู่ด้านล่าง ขออนุญาตโกยน้ำพริกก่อน เพื่อความทั่วถึงเนาะ กินแบบจริงจังมาก <laughs> คนเราถ้าไม่อร่อยอย่าฝืนเลยทุกคน คนที่กินแบบนี้คือแบบเข้าใจพี่จุ๊บแจงนะคะ เป็นคนที่กินอร่อยมากนะทุกคน เป็นแบบ บุกเบิกกินมะละกอเลยมั้ง คนไทยนะคะ ดอกก็อร่อย ลองดูนะทุกคน ใครที่ชอบกินขมแนะนำเลย คนชอบก็ชอบเนาะ แต่ถ้าใครที่กินขมไม่ค่อยถนัดก็ไม่แนะนำนะคะ มันจะลูกมะละกออ่อนๆแบบนี้ ลูกมันน่ารักน่ารัก ใบสุดท้ายละ หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะพี่น้อง ดอกมะละกอตัวเมีย หลุด เดี๋ยวลองกัดนี่ก่อน ต้มกินเลย โอเคแล้วพี่น้อง อิ่ม ใครที่กินใบมะละกอไม่เป็นนะคะ เอาน้ำพริกไปกินกับข้าวน่าจะอร่อยนะคะคลุกข้าวกินเลย